มาค่ะ มาดูคุกเคสนี้กันนะคะทุกคน นี่ก็คือ Subungual hematoma blood under the nails นะคะ ก็คือเรียกง่ายๆเลยคืออาการห้อเลือดนะคะนะฮะเคสนี้นะคะเกิดเรื่องของใส่รองเท้านะคะ ที่ปลายเล็บเนี่ยค่อนข้างหัวปิดมากๆเลยนะคะ แล้วก็เดินเนี่ยเป็นเวลาเป็นเดือนนะคะ แล้วจนเกิดอาการห้อเลือดเหล่านี้นะคะออขอเตือนนิดนึงคือว่าอย่าพยายามนะคะ เจาะเอาอะไรเจาะเข้าไปใต้เล็บเพื่อให้นะคะเลือดที่มันคลั่งอยู่ใต้เล็บเนี่ยออกมาเองนะคะ แนะนำว่าให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เพราะกลัวว่าอุปกรณ์ทั้งหมดที่ลูกค้าใช้เนี่ยอาจจะมีเรื่องของเชื้อรา เรื่องของแบคทีเรียต่างๆทำให้เกิดการติดเชื้อซ้ำซ้อนนั่นเองนะคะ แต่เคสนี้เนี่ยเลือดใต้เล็บนะคะ ก็มีอาการที่แห้งแล้วก็แข็งตัวเป็นลิ่มเลือดแล้ว ก็สามารถนะคะมาให้ที่ร้านบริการในการ cleaning up นะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างจะผ่านการ sterilize มาเป็นอย่างดีนะคะ มาตรฐานโรงพยาบาลเลย ใครที่กังวลเรื่องนี้นะคะ แวะมาปรึกษาได้ อย่างในเคสนี้ พี่ช่างเนี่ยก็จะค่อยๆนะคะ clean ออกทีละชั้นทีละ layer นะคะ ซึ่งปลอดภัยมากๆ หลังจากนั้นจะให้คำแนะนำนะคะ cleansing แล้วก็ให้เซรั่มยับยั้งเชื้อรา โดยที่ลูกค้าผู้มาใช้บริการนะคะ หยดเป็นเวลา 3-4 เดือนนะคะ เล็บก็จะงอกใหม่ แล้วก็ไม่เป็นเชื้อราแน่นอนค่ะ